กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมพลเอกไพชยนต์ ค้าทันเจริญ สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะผู้แทนของคณะกรรมาธิการการศาสนา คุณธรรม จริยธรรม ศิลปะและวัฒนธรรม ขอนำเสนอผลการติดตามเสนอแนะและเร่งรัดการดำเนินการ ตามแผนการปฏิรูปประเทศด้าน วัฒนธรรม กีฬาแรงงาน และการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ซึ่งกรรมาธิการศาสนาได้รับผิดชอบในกิจกรรมปฏิรูปจำนวน 2 กิจกรรมปฏิรูป จากทั้งหมด 5 กิจกรรมปฏิรูปได้แก่ กิจกรรมปฏิรูปที่ 1 การส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ในทุกช่วงวัย ผ่านการปฏิรูปอุตสาหกรรมบันเทิงและการใช้กลไกร่วม ระหว่างภาครัฐและเอกชนในการขับเคลื่อน และกิจกรรมปฏิรูปที่ 2 การพัฒนาการเรียนรู้ และเศรษฐกิจชุมชนบนฐานวัฒนธรรมแบบบูรณาการ จากการติดตามการดำเนินการในช่วงเดือนมกราคมถึงมีนาคม 2565 ซึ่งเป็นช่วงไตรมาสที่ 2 ของปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ของกิจกรรมปฏิรูปที่ 1 และกิจกรรมปฏิรูปที่ 2 ในภาพรวมพบว่า หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างปรับตัวให้สามารถ รองรับกับสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 ได้ค่อนข้างดี โดยที่เห็นได้ชัดเจน กล่าวคือเริ่มมีการเปิดแหล่งเรียนรู้ทางศิลปะวัฒนธรรม ในแต่ละพื้นที่ ให้ประชาชนได้เข้าชม รวมทั้งมีการจัด ตลาดวัฒนธรรมและงานมหกรรมวัฒนธรรมต่างๆ โดยสามารถจัดกิจกรรมได้ค่อนข้างสมบูรณ์ นอกจากนี้ในปีงบประมาณพ.ศ. 2564 ถึง 65 สังคมไทยให้ความสำคัญ กับการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเพิ่มมากขึ้น เห็นได้จาก กระแสการรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ที่ปรากฏในสื่อออนไลน์อยู่บ่อยครั้ง รวมทั้งการติดตามในพื้นที่ที่โดดเด่นคือจังหวัดเชียงราย ที่มีการขับเคลื่อนการเป็นจังหวัดคุณธรรมอย่างรอบด้านโดยเฉพาะการมีพื้นที่ชุมชนคุณธรรมต้นแบบที่โดดเด่น ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งมีการนำเสนอเป็นจุดขายการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม โดยมีชุมชนเป็นฐาน กรณีของจังหวัดเชียงรายนี้ถือว่าเป็นต้นแบบที่สำคัญ สำหรับขยายผลไปยังจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศ และเพื่อให้การดำเนินการในภาพรวม มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นและมีโอกาสในการบรรลุเป้าหมาย ของแผนการปฏิรูปประเทศตามเจตนารมณ์ มาตรา 257 ของรัฐธรรมนูญอย่างเป็นรูปธรรม กับผมมีข้อเสนอแนะ และการเร่งรัดเพื่อเสนอผ่านท่านประธานไปยังหน่วยงานรับผิดชอบ ทั้งสองกิจกรรมปฏิรูปดังนี้ กิจกรรมปฏิรูปที่ 1 การส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในทุกช่วงวัย ผ่านการปฏิรูปอุตสาหกรรมบันเทิง และการใช้กลไกร่วมระหว่างภาครัฐและเอกชน ในการขับเคลื่อนมีข้อเสนอแนะดังนี้ 1. ควรต่อยอดและขยายผล การดำเนินการของชุมชนท้องถิ่นต้นแบบ ด้านคุณธรรมให้ครบ 400 แห่งในปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 2. ควรให้หน่วยงานผู้รับผิดชอบ จัดทำแนวทางการประเมินผล การดำเนินงานตามดัชนีคุณธรรม ทั้งในระดับชุมชน อำเภอและจังหวัด ให้เป็นไปตามเป้าหมายอย่างเหมาะสม 3. ควรสร้างระบบการมีส่วนร่วม ของทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ในการร่วมกันขับเคลื่อนกลไกระบบเครดิตสังคม หรือโซเชียลเครดิต ให้เกิดความยั่งยืน ในส่วนกิจกรรมปฏิรูปที่ 2 การพัฒนาการเรียนรู้และเศรษฐกิจชุมชนบนฐานวัฒนธรรม แบบบูรณาการนั้นมีข้อเสนอแนะดังนี้ 1. ควรมีพื้นที่ในการแสดงดนตรีไทยพื้นบ้าน หรืองานศิลปะของเด็กและเยาวชน โดยอาจจัดเป็นพื้นที่สาธารณะสำหรับแสดงผลงาน หรืออาจจัดเป็นการประกวดดนตรีไทยในระดับภูมิภาคและระดับประเทศ 2. ควรมีการจัดศูนย์กลางข้อมูลทางด้านงานศิลปะและวัฒนธรรม ที่รวบรวมฐานข้อมูลจากหน่วยงานทั้งส่วนกลางส่วนภูมิภาค และส่วนท้องถิ่น เข้ามาไว้ด้วยกันในระบบเดียว 3. ควรจัดกิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรมของแต่ละพื้นที่อย่างต่อเนื่อง โดยอาจจะจัดในรูปแบบ มหกรรมวัฒนธรรม 4 ภาค เพื่อนำเสนอวัฒนธรรมวิถีชีวิตและสินค้าทางวัฒนธรรม ของแต่ละพื้นที่ออกมาอย่างชัดเจน 4. พื้นที่ที่มีการดำเนินการในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชน บนฐานวัฒนธรรมไปแล้วนั้น ควรมีการระบุผลสัมฤทธิ์ให้ได้ว่า มีการดำเนินการที่ผ่านมาอย่างไรบ้าง วัฒนธรรมที่ถูกนำเสนอออกมาคือเรื่องใด และมีสินค้าทางวัฒนธรรมใดบ้าง ในพื้นที่ดังกล่าว รวมทั้งรายได้และความเป็นอยู่ของคนในพื้นที่ดีขึ้นมากน้อยเพียงใด กล่าวโดยสรุปในภาพรวมการดำเนินการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในช่วงไตรมาสที่ 2 ของปีงบประมาณ 2565 นั้นพบว่า มีการปรับตัวให้สามารถดำเนินการตามแผนการปฏิรูปประเทศ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าปีที่ผ่านมา ส่งผลให้มีแนวโน้มที่จะบรรลุเป้าหมาย ของแผนการปฏิรูปประเทศได้ดียิ่งขึ้น แต่ก็ยังมีบางเป้าหมายย่อยที่ยังไม่มีโครงการรองรับที่ชัดเจน ดังนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรหาวิธีการดำเนินการในรูปแบบใหม่ เพื่อให้สามารถบรรลุผลสัมฤทธิ์ ภายในเดือนธันวาคม 2565 ซึ่งเป็นระยะเวลาสิ้นสุดของแผนการปฏิรูปประเทศนี้ ผมขอจบการอภิปรายเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ